สวัสดีทุกคนอยู่กับช่อง Sweet Candy Channel อีกแล้ว โห ขยันอัดจริงๆเรา เอ้ย ใครมาเกิดข้างหลังวะ โอเค วันนี้เราอยู่กับ Speedrun 4 ดูด่านแรก ไปกันเลย ทำไมมันท่าวิ่งมันท่านี้วะ
ไม่รู้เหมือนกัน
บอกมาดิ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แล้วก็มากับไอ้ตังเมตัวเดิมอีกแล้ว ทำไมวิ่งติด speed กันเร็ว เราไม่เห็นวิ่งเร็วเหมือนเขาบ้างเลย
ไปเร็ว
เอ้ย วิ่งเร็วแล้วว้า อ๋อ มันเล่นงี้เหรอ
ได้ไง
จริงๆ จะถามทำไมเนี่ย เล่นก็เป็นแล้ว
ปู
ต้องใจเย็นๆ
บะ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 บู
ไม่ตายนะคะ ไม่
บู
อยาก fail
บูสเป
เปรี้ยง
ลแคตเตอร์
spellcaster อะไรของแกวะตังมี
ประยุทธ์
เดี๋ยว ไม่อยากติดคุกนะไอ้ตังมี
<laughs>
เออ บักจริงๆ
เดี๋ยวค่อยไปตัดออกเอาแล้วกัน
ไม่ตัด มันตัดไม่ได้ ตัดต่อบอกแล้วว่าตัดต่อไม่เป็น โดยเฉพาะคลิปนานๆของช่องนี้เนี่ย บอกเลยว่า
ว้าว
ไร้การตัดต่อนะคะ
ว้าวแกดูนี่สิ
อยู่ไหนอะ
ดูดิ ดูดะดูเพชรฉันสิ
เกลียดมุมกล้องอะ
เพชรฉันมี300เลยนะ
เฮ้ย เก็บดาวไม่ทัน
30 พูดผิด
เฮ้ย ดาวหนี หนีได้ละ เข้าไปเลย เปี้ยง อ้าว ตังเมอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ด่านแรก
โอ้ กากจัง อยู่ดาวสองแล้วก็
ด่านสองนี่ไง ฉันมาแล้วแหละ
ไม่กล้าเข้า
อย่าโดนกระบองเพชรนะเพื่อน โดนกระบองเพชรตายแน่ ตายแน่แน่ โอ้โหเอเพก
โอเค เกลียดมุมกล้องสุดๆ
ตายเอเพก
อะไรเนี่ย โอ้ สโตอีก นี่มันพายุหิมะละ เอเพก
ตาย
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์จนได้ เดี๋ยวก็โดนพิฆาตชาติจนได้เนี่ย เดี๋ยวก่อน
ตั้งแต่ไอคลิปแคมปิ้งนั่นแหละ
แคมปิ้งอะโดนไหม
ไม่รู้
โดนพวกแกแหละตังมี
อะไรก็ไม่รู้มีแต่อะไรก็ไม่รู้
เอ้ย ตาย
ตายเหมือนกันเนี่ย กี่นาทีแล้ววะเนี่ย
สอง
โอ้
รัน เอาตายซ้ำ
ตายซ้ำตายซาก ปู บู ตายซ้ำตายซาก
บอกเลยว่าด่านนี้เป็นด่านแรกที่เราไม่ได้เข้ามาเล่นก่อน แต่ตังมีมาแล้ว
ใช
แต่ตั่งมีแอบมาก่อนแล้ว
ฉันถึงฉันรู้ไงว่าห้ามโดนกระบองเพชร
อ่ะ นี่ ไปชิวๆโคตรเกลียดเลยมุมกล้องเนี่ย ก็เคยบอกไปแล้วนะครับว่าอัดใช้โทรศัพท์นะฮะ
บอกไปคลิปไหนเนี่ย จำไม่ได้
แกไม่ใช่ผู้ติดตามฉันนี่
ใช่
ว้าว
ใช่ฉันคือผู้ติดตามแกไงล่ะ
โคตรเกลียดเลย
ฉันคือ
เกลียดมุมกล้อง
ผู้ติดตามแกคนหนึ่งไงล่ะ เข้าใจไหม
เข้าใจ
แล้วบอกไม่ใช่ผู้ติดตามเอ็ดดี้เดี๋ยวเลิกกดติดตามเลย
เอ้ยอย่า
อะไร
เดี๋ยวพี่จะให้ทำไมทำ YouTube ตังมีทำ YouTube ไหม
ไม่ได้ทำตอนนี้ยังไม่ได้ทำ
โอเคได้ดาวอีกดวงเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะอ้ายอะไรก็ไม่รู้อะ
มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ไปกันเลยดีกว่า
ไปดีกว่าจ้า
วู้
กลัววิ่งตกอ่ะ เอ้ย
มีแต่อะไรก็ไม่รู้ วู้
เกลียดด่านเนี้ย
ยากมาด่านเนี้ย
แลดูยากอ่ะ
แลดูยากแต่มันก็ยาก อยู่ดี
นึกว่าจะบอกมันง่ายปะโถย โคตรไม่ให้กำลังใจเลยตังมี
แลดูยากแต่มันก็ดูยากอยู่ดี
เอ้ยตายจนได้เนี่ย
บาย เพื่อนอย่าเพิ่งตายนะเพื่อน
ไม่ยังไม่ตายอะไรละตายแล้ว
บอกอย่าเพิ่งตายไงล่ะ
เป็นไงล่ะตังมี
ตายสิครับ รออะไร
ลงกองผ้าม่วงข้างล่างไปยัง
ลงไปละลงมาทีหนึ่ง
เอ๊ะนี่ตัวอยู่ไหนวะเนี่ย
บอลู นั่นไงเจอละ ฉันเจอแกแล้ว
ตังเมย์อยู่ข้างหลังเหรอ
ใช่นี่ไงไปละ
ค่อยๆวิ่งนะ
ไม่ค่อยวิ่งไม่ได้อะแต่ง
ก็วิ่งช้าๆสิ
มัน speed อะ
โคตรเกลียดมุมกล้องนี้เลย
ตามชื่อด่านเลยเนี่ย speedrun เนี่ย speed จริงด้วย วิ่งเร็ว
โอ้ย
วิ่งเร็ววิ่ง
เกลียดมุมกล้องอ่ะ
แต่งอมาผ่านแล้วนะ
โอ้ ยล่วง
ฉันผ่านแล้วนะ
เออไปเลยอย่าเพิ่งทิ้งกันนะ
อย่าเพิ่งทิ้งกัน
เล่นให้ถึงเลเวลเท่าไหร่ดีเนี่ย
นะไม่รู้
นี่ก็3แล้วนะ
กำหนดเวล5แล้วกัน
เวล5ให้ผ่านเวล5ใช่ไหม
ใช่
เอาว่าผ่านเวล5ปุ๊บ
เราเลิกอัด
เราจะเลิกอัดเลย
ใครถึงเวล5เลิกอัดเลยใช่ไหม
ไม่ต้องให้พี่ถึงเวลต้องให้สวีทถึงก่อนสิ
แต่ฉันไปละ เราสัญญาว่าเราจะไม่ทิ้งกัน แต่ฉันทิ้งเก็บไปละ
สัญญาว่าจะไม่ทิ้งกันแต่สุดท้ายก็ทิ้งอะนะ ทีหลังไม่เอามาเล่นด้วยแล้ว
ไม่ ไม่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 เอาฉันมาอยู่ดี อย่าเอาฉันทิ้งไป ฉันยังอยู่ ฉันยังอยู่ ฉันยังอยู่ด่าน3ด่าน4อยู่แกมายังไง
ไม่ง้อหรอก
มายัง
ยังอยู่ด่าน3อยู่เลย
เดี๋ยววิ่งเล่นไปก่อน
จะบอกว่าถ้าไม่เอาตังเมมาอัดอะ ก็ไม่ง้อมันหรอก เรามีเพื่อนอีกเยอะแยะ
ถ้าไม่เอาฉันมาอ่านคลิปนี้ก็จะไม่สนุก
มีเพื่อนๆผู้ติดตามคนไหนเพิ่มมาปุ๊บ อยากมาเล่นเล่นเลย
เล่นเลยจำชื่อกันเอาไว้ด้วย เพิ่มเพื่อนได้นะ เพิ่มเพื่อนได้ทั้งคู่เลย
จะ จำไว้บอกเลยไม่หยิ่งเพิ่มได้หมด
เพิ่ม ไม่ กดเพิ่มทุกคนอยู่แล้ว
รับหมดทุกคน
แต่ถ้าคนที่รับไม่ได้ก็ขอโทษ ใช่ไหม
ถ้าใครดูแล้วอยากรู้ว่าอัดแต่ Roblox เหรอ เกมอื่นมี แต่ว่าแค่ยังไม่ได้อัดในตอนนี้ แต่หลังจากนี้มีแน่นอน
ไอ้เบิ
โอ้ยตายอีกแล้วเนี่ย
ร์ด
นี่ก็ปาไป7 นาทีไม่ไปไหนเลย เฮ้ย ตังเมอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ อยู่ด่าน5หรือเปล่าวะ
เฮ้ย ตังเมเร็วอะตังเมเร็วอะ
อยู่ด่าน4
ตังเมเร็วอะ
ใช่
ตังเมไม่รอเพื่อนทีหลังไม่เอามาอัดแล้วดีกว่า
ไม่เอามาอัดต่อเอามาอัดต่อ
ตังเมเมฟเกินอะไม่อยากเอามาอัดแล้ว
ไม่งั้นคลิปนี้จะไม่สนุกนะ
จะบอกให้นะ เอาตังเมมาอัดแล้วแคนดี้ดูกากไปเลยอะ
คลิปนี้จะไม่สนุก
เว้ย
คลิปนี้จะไม่สนุกถ้าไม่มีฉันอัด
ตายซ้ำ เอาเป็นว่าอย่าเถียงกันให้คนดูฟังเลยดีกว่า แต่ว่าไปมันมีคนดูไหมวะเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่มีนะ
มันจะมีคน มันจะไปมีได้ยังไง ก็แค่ช่องกากๆที่เพิ่งเริ่มตั้งเนี่ย มันจะมีได้ไง ไม่มี
หรือจะเอาการเมือง
เอาการเมืองเรียกผู้ชมหรือยังไง เอาการเมืองเรียกผู้ชมหรือ
เรียกคุก
เรียกตำรวจครับท่านพี่
ไม่เรียกตำรวจไม่เรียกทั้งผู้ชมไม่เรียกทั้งตำรวจ
เราเรียกใครอะ
เรียกคุก
ก็เท่ากับว่าเรียกตำรวจนั่นแหละ ไม่ต่างกัน
เดดีเดดีเดดีเด
ในที่สุดเราก็มาถึง จุดสิ้นสุดของด่าน3เข้าด่าน4กันเลยนะ
ตัวเวล5ล่ะ
ไอ้ตังเมเลว เฮ้ยจำได้เหมือนมีด่านหนึ่งที่มันมีสีรุ้งอะที่เคยดูอะไปถึงด่านนั้นกันดีกว่าพวกเรา
ด่าน6เนี่ย
เออกันไปถึงด่าน6เลย ด่านนี้มันแลดูซับซ้อนไงไม่รู้โอ้ย ติดตรงนี้เนี่ยนะ เฮ้ยยังรอดยังรอด
โอ้ตาย แกมาถึงฉันยังเนี่ย
อยู่ด่านสี่
โอ้ยฉันอยู่คนเดียวไม่ไหวดีเบียเอา หรือเปล่าวะ
ไม่มีคนอื่นเหรอ
เออไง มาอยู่คนเดียวเนี่ยอยู่คนเดียว
แปลว่าแกเก่งสุดเลยเปล่าตังเม
ฉันอยู่คนเดียวมันอาจจะมีคนแซงหน้าใช่ไหมแล้วก็ได้
เว้ย เอ้ยโถ นึกว่ามีอะไรมาลองให้ไม่มีเลยนี่หว่าโหตูกากเองอะขอโทษ
มัน จะมี
เว้ย
ให้ได้อย่างไร
ขอโทษที่ลืมดู
ลืมดูอะไร
ตายอีกแล้ว
นี่ใช่ไหมครับ
เอ ใช่แต่นั้นแหละ
ผมเคยมาเล่นผมเล่นสุดด่านนี่แหละ
บอกเลยว่า มันจะมีหลายคนอะ ที่มันเคยเล่นกับเราแล้วไม่รู้จักเราหรอก ไม่รู้ด้วยว่าเรามาอัดอะไรแบบนี้กัน
ใช่
งั้นก็ ดูชื่อไว้แล้วก็ จำไว้ด้วยนะครับว่าใครเคยเล่นกับไอดีนี้มาแล้ว
บอกชื่อก่อนบอกชื่อไหม
ไม่ต้องหรอกคนดูเขาอ่านออก คนดูเราไม่โง่ เขาอ่านอังกฤษออกกันหมดแหละ เขาไม่โง่
ตังมี2019
บอกเลยว่าคนดูอ่ะ มันไม่โง่คนดูเขาฉลาด
คนดูไม่โง่แต่พวกเราโง่
ถูกต้อง เล่นเองเจ็บเอง
<laughs> อยากเล่นมุกนี้เอง เปิดให้เลย
เฮ้ย จุดสิ้นสุด
พร้อม
นี่ไง
ด่าลุงแล้ว
รอกันด้วยสิตังเมเฮ้ยถ้าตังเมไม่รอคลิปมันก็ไม่สนุกนะ
ทำไม รอไม่ได้ตูจะถึงอยู่แล้ว
ตังเมก็อยู่นิ่งๆสิ งั้น
อยู่
เจอกันด่าน7นะตังเม
ได้
เว้ยนี่อะไรเนี่ย
เกือบละเกือบตายแล้วเมื่อกี้
โหสีด่านนี้คือแบบพลางมา
ด่าน 6เกือบตายแล้ว
ก อันนี้คือซากตู <laughs> เฮ้ยใครวะ ใครใส่กระชักมาเถอะ ไป
ว้าวด่านน้ำกรด
ว้ายเอาอีกแล้วเหรอเนี่ย
เว้ย
ตายที่เดิมเลยมั้งเนี่ย
ด่านอะไรครับท่านผู้ชม
บอกให้รอที่ด่าน7ไงทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะฮะ
โอ้ ก็ด่าน7เนี่ยโอ้โหมีคนอยู่กับไม้ด้วย
โดดตายเล่นเหรอฮะ
ฮะ ใช่ไง โดดตายโดดตายไม่ใช่โดดตายโดดพลาด
ไปให้ถึงด่าน10เลยไหมคลิปมันน่าจะไม่นานมากอะ
น่าจะได้นะ งั้นเราไปลุยกันเลย ฉันต้องต่อออกไหมฉันต้องไปต่อ
ตังเมรอด่าน7เลย
งั้นเดี๋ยวฉันจะกระโดด
เราสองคนต้องอยู่ด้วยกันถึงจะมันเข้าใจไหม
ได้จ้ะ งั้นเดี๋ยว
ว้ายตายอีกแล้ว
งั้นเดี๋ยวฉันจะซ่อนตัวในท่อแรกนะ
เอาด่านเท่าไหร่ดีด่านเท่าไหร่ดีตอนนี้เพจพี่8ไปให้ถึงด่าน8แล้วกัน ไปให้จบด่าน8อ่ะแล้วเราก็ออกกันดีนะ
ถ้านับเพชรฉันนะโอ้โห ไปไกลเลย ไปด่าน50เลยเพชรฉันเนี่ย เดี๋ยวฉันจะรออยู่ในท่อแรกนะ
ขอถามคำถามอีกครั้งคุณตังเมเติมปะคะ
ไม่ได้เติม
คือเหมือนจะเคยถามแล้วนะในคลิปแคมปิ้งเนี่ย ดูยังไงยังไงก็เหมือนคนเติมอะนะครับท่านผู้ชม
แต่ฉันเข้าไปอยู่ในท่อได้อะ
เนี่ยเติมแน่ๆเลยสภาพเนี้ย
อะไร
คุณตังเมสารภาพมาดีๆเถอะครับคุณเติมไหมครับ
ยังไม่เติมสักบาทครับ
บางคนอาจจะคิดว่าพี่ตังเมเนี่ยเติมเป็นล้าน Robux แล้วแน่ๆ
ไม่ถึงครับ0 Robux ครับ ผมไม่
คิดว่าพี่ตังเมเติมไปแล้วกี่ Robux เม้นจะเม้น5ดาวดวงที่5มาแล้ว เข้าไปเล่นด่าน6ดีกว่าโอ๊ยทำไมตายวะ
เบลูบเดี๋ยว ด่านสายลุงอยู่ด่านข้างหน้าเลยเหรอ
ดูแล้ว
แต่ตุฉันรอ
เอ้ยเราเรียกตังงูทำไมเนี่ยฮะ ลืมหรือเปล่า
แกก็เคยเรียกฉันไม่ใช่เหรอ
อ้าวก็ไหนแกบอกไม่ได้ทำ YouTube แต่ฉันทำนี่หว่า
ก็เดี๋ยวฉันจะทำเนี่ย
โอเคงั้นโชคดี
ไฮเปอร์วะ
เปี้ยง
กระโดดเล่นอยู่ในท่อแรกดีกว่าแคนดี้
อย่ามาเรียกกันแบบนี้สิ
ก็แกให้เรียกอย่างเงี้ย
ให้เรียกว่าอะไรอยากรู้ไหม
อะไร
ไม่ต้องเรียก
โอเคไปตายใส่งู
เออแบบนี้ก็ยังพอได้อยู่ เฮ้ยแล้วจะให้เขาด่าตูทำไมวะไปต่อ
ไอ้เปิ้
ไอเพนกวินพวกนี้มันโดนเราตายป่าวะเนี่ย
โดนตายดิ
จริงเหรอ
จริง
ลองแล้วใช่ไหม
ลองแล้ว ลองแล้วโอเคเลยตาย
โดนอย่าโดนเพนกวินพวกนี้กัดเป็นเด็ดขาดนะจ๊ะ
และอย่าโดนไอ้กระเพาะบองเพชรด่าสองด้วย ไม่งั้นให้ ตายแน่
คืออย่าบอกอะไรที่ไม่จำเป็นสิตังเม
ไอ้ป้าวะ ทำไมเหรอ
ตังเมจะบอกข้อมูลที่ไร้ประโยชน์แก่ คนดูที่แสนจะน่ารักของข้าไปทำไมกัน
และประโยชน์ตรงไหนวะ ไอ้เปอร์วะ
โอ้อยู่ดีก็ตาย
มายัง
นี่คือข้อเสียของการวิ่งเร็วกันโอ้โห ลุงจ้าเลยเมื่อกี้อะไรน่ะ
มาอย่างเพื่อน
อย่าบอกกันนะเมื่อกี้มันด่านหกอะลุงจ้ามาเชียร์
ฉันเคยมาแล้วนะ ให้ดูหลักฐาน
ใครมันจะเห็นวะ
จริงคนดูไม่เห็นแต่พวกเราเห็น ปุ๊บ
โดดไปโดดไป ไม่อยากได้คลิป18นาทีเหมือนคราวที่แล้วนะเนี่ย บอกเลย
ครั้งที่แล้ว18นาที ใครถ่ายขนาดนั้นน่ะ
ก็ถ่ายอยู่คนเดียวอะ
ถ่ายคนเดียวหรือถ่ายอยู่สองคนในเบ
บอกเลยว่าคลิปเนี้ยอัดวันเดียวกับคลิปก่อน
คิดก่อน
จริงๆคลิปก่อนเนี่ยจะอัด Tower of Hell ด้วยนะแต่ว่า มันเกิดข้อผิดพลาดเยอะแยะมากมาย ไก่กวย
ไก่กล้อง
ไอเพนกวินนี่มันตัวดักหรือเปล่าเนี่ยฮะ มันจะมีเพนกวินตรงตัวที่จบตัวหนึ่งอะตัวดักปะ
ไม่รู้
นี่ถึงด่าน6แล้วตังเมรอเราอยู่ด่าน7เราจะต้องรีบไปหาเขา
กระโดดเล่นอยู่ด่าน7เนี่ย แต่ยังไม่ไปด่าน8นะ ไปด่าน8แล้วเดี๋ยวโดนด่า
จะไม่โดนด่าได้ไงก็ไม่รอก็ไม่เคยคิดจะรอกันนะครับ
กระโดดเล่นอยู่ด่าน8เนี่ย
ว้าย เฟลอีกไอ้บ้า
เฟลแคสเตอร์
นี่ไงลุงจ้านี่ด่าน6จริงๆด้วย ข้ามได้ไหมเนี้ย
ข้ามไม่ได้
อยากข้ามไอ้ speedrun เนี่ย เว้ย กะจะโดดแบบเมฟดันตายซะได้อีผี
เบื่อจริง
เบื่ออะไรเบื่อฉันเหรอ
เบื่อต้องรอน่ะแหละ
ก็แกก็เบื่อฉันอยู่ดีแหละสรุป
รอนานเหลือเกิน เป็นสิบสิบปีเลย รอไปสิบสิบปีเลย กว่าจะถึง ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป
ผมกากคุณต้องเข้าใจด้วยนะครับ
ไม่เข้าใจครับ
ไม่เข้าใจทีหลังไม่เอามาอัดแล้วนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา จะมา
ความจริงเนี่ยไอ้ตังเมเนี่ยไม่ใช่เพื่อนที่ไหนหรอก น้อง เอาน้องมาอัด
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป
เอ๊ะ ตูตายด้วยสารพิษตอนไหนวะ สารพิษมันอยู่ด่านหน้าไม่ใช่เหรอ
ใช่
โลอะไรวะงง
โลกัปตันอเมริกา
ต้องใช้ไอ้แร่วากันดาด้วยไหม
<laughs> ค่อยๆไป อย่างช้า
ก็ต้องค่อยๆไปดิเดี๋ยวก็ตายปะ
ๆลืมไปช้าไม่ได้
ทำไม เก็บดาวก่อนสิ
ช้าไม่ได้มันเป็น speedrun ต้องวิ่ง
เฮ้ยมาแล้วเจอกันแล้วหวัดดี
ไปแล้ว เลือดโวกันดา วู้ วู
ไม่รู้เหรอเนี่ย
้
เอ้ยไม่ใช่วากันดาสิ มันเรียกแร่ไวเบเนียมไม่ใช่เหรอ
<laughs> ผิดคู่เลย
เวนบันไล
เลือดไวกันดา
เนี่ยคลิปนานกว่าคราวที่แล้วแล้วเนี่ยบัตโท
แกทีละ
นี่ 18 นาทีแล้วนะ
งั้นเรารีบไปกันก่อนดีกว่า
งั้นจบด่านนี้ก็ไปกันเลยดีกว่าไหม
ใครจบ
พวกเราทั้งคู่
เดี๋ยวเราไปอยู่ที่เดียวกัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปจบคลิปกัน
พูดง่ายๆคือไปจบคลิปกันที่ด่าน8เอาง่ายๆ
ใช่ว่ะ
เพราะถ้านานกว่านี้เดี๋ยวไม่มีคนดูไม่เอา
นานไป20 นาทีบล็อกแตกเลย
เดี๋ยวมันจะไม่มีคนดูมันจะนานเกินจนน่าเบื่อว้ายตาย
ฉันเห็นศพแก
นี่คือแบบเบรกมากอะ
แบกคนเดียวไม่ไหว
คือนี่19 นาทีแล้วนะแล้วเดี๋ยวเวลาบอกเคยบอกไปในคลิปแรกแล้วว่าเวลาอัดอะ มีรอบละชั่วโมงเท่านั้น
อย่าอัดคลิป1 ชั่วโมงเลยล่ะ
ถ้าจะไลฟ์สดก็อาจจะถึงชั่วโมงได้อยู่
แต่อันนี้ เรือวอกันดา
แต่อันนี้อัดมาแบบมั่วซั่วไงเดี๋ยวเมมเต็มเหมือนคราวที่แล้วเดี๋ยวมันก็ตัดอีกอะ บอกเลยว่าเห็น เหมือนขี้เกียจนี่คืออัดคลิปจนเมมเต็มไปหลายรอบมากอะ พอเมมเต็มเสร็จลบ แล้วไม่ได้อัพไว้ด้วยนะ
ถ้าอัพไว้นี่
อัพไว้ลบไปก็ไม่เป็นไรไง
แต่อันนี้
จะบอกให้ว่าคลิปที่อัพไปหลายๆคลิปก่อนหน้านี้คือไม่อยู่ในเครื่องแล้ว
ว่างเปล่า ไร้เพียงสา
เฮ้ยคลิปนี้มัน20 นาทีแล้วนะ ว้ายตายอีกแล้ว
ตายแล้ว
ดูซิว่าจะได้เลิกอัดเมื่อไหร่ เอ้ยอะไรเนี่ย skip level เหรอใช้ได้ปะเนี่ย
ไม่ Robux
Robux
เดี๋ยว เราลืมบอกเราไม่มี Robux กัน
ปานตะไทยไร้เดียงสาจริงๆ
เราไม่มี Robux กันเราไม่เหมือนคนเติม Robux ทั้งหลายแหละ
ผมไม่มี Robux แต่อีตังเมมันมี
ไม่มี
ถ้ามีชุดคงจะเมฟกว่านี้ใช่ไหม
ฮะ อะไร
ถ้ามีคงจะเมฟกว่านี้ใช่ไหม
แต่อันนี้ก็เทปนะไม่ใช่เทปสิ
ความจริงอะที่เห็นไอ้ตังเมมันหนีไปเร็วๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะมันกด
นะเทป
skip ไอ้ที่กดขึ้นมาเมื่อกี้แล้วมี45 Robux อะนั่นแหละมันกด
ยังไม่ได้กดเลยสักด่าน เลือดวากันดาเลย
อย่ามาไร้เดียงสาเว้ย เอ้ย ตายอีกแล้วโคตรเกลียดเลย
ตาย ตายเหมือนกัน
โดดเล่นๆแล้วก็ตาย อีผี
แปลว่าด่านนี้ห้ามโดดเล่นโอเค easy
ไม่คือมันเด้งไง นี่ไงข้าม speedrun ซะเลย
วิ่งช้า ตาย
<laughs> เราข้ามลงก็ผ่านไม่ได้ว่ะ แต่ว่ากระโดดข้ามไม่ได้ไง
ฮะ
ว้าย
อะไร
เปิดทางลงช่องกลางเลยเพ
เช่ากลางไหน
ช่องกลางระหว่างอันแรกอันสองอะ
เรา ฉันท้าให้แกเข้าท่อให้ได้หนึ่งท่อ ท่อไหนก็ได้
เฮ้ยในนั้นมันมีสารพิษไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ตาย
อย่าตายกันเลย
ตายเหมือนกัน
โดดเล่นแล้วก็ตาย
เดี๋ยวก็ตายเหมือนกันโดดเล่นเนี่ย
เว้ย
เลือดวากันดา
จะเล่นอีกรอบหนึ่งถ้าตายอีกรอบนะเราจะจบคลิปเลยทันที พอคลิปเนี่ยนานกว่านี้เดี๋ยวไม่มีคนดูไม่เอา
กระโดดไม่มีหยุด กระโดดไม่หยุดยั้ง
กระโดด non-stop
เลือดวากันดา
เลือดไวเบเนียมสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลือด แร่ แร่ไม่ใช่เลือด
ก็ตัวเองพูดเลือดไม่ใช่เหรอตอนแรกอะ
พูดเล่นไง เลือดวากันดา แร่ไวเบเนียม
แต่ตูเนี่ยเลือดลูกผู้หญิง
น้ำตา น้ำตาเข้าเบ้า
เลือดเลือดไม่ใช่น้ำตา
อ๋อ
น้ำตาเข้าเบ้าหรือน้ำตาคอเบ้าตอนแรกที่พูดมาเนี่ย
พูดผิดนะ ฉันพูดผิดสเตลผิดคิวผิดริวจิต
ทำไมรู้สึกเหมือนใกล้ผ่านแล้ว
ใช่ไงแต่ฉันยังไม่ใกล้เลย ตายมาหลายรอบแล้วเนี่ย เดี๋ยวฉันถึงแล้วเดี๋ยว จบคลิปกันเลยแล้วกัน เพราะฉันหลอกเล่นเฉยๆเพราะฉันจะถึงเดี๋ยวเนี่ย
ถึงแล้ว
ไปเข้าด่าน8แล้วมาจบคลิปเลย
เข้าด่าน 8
รอฉันด้วย ฉันจะถึงแล้ว
ตอนนี้รู้สึกว่าเราต้องเดินหลบออกมาจากจุด save ก่อน
กระโดดเล่นไปก่อน
โอเคงั้นขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้
เดี๋ยว เอาฉันไปด้วย
โอเครอก่อนก็ได้ให้ไวเลยนะไอ้ตังเมคลิปมันนานไปแล้ว
ได้จ้ะ ได้จ้ะนะจ้ะ
เย้
มาละ
โอเคคลิปวันนี้ก็ต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับซูมเยอะไป อย่าลืมติดตามจอย Sweet Candy Channel ด้วยล่ะฉันเขียนไว้หลายเรื่องนะแต่ไม่ได้เอาลงสักทีหนึ่งพาม
พอ
โอเคจบคลิปแค่นี้นานพอละไปบาย
บาย
ต้นไม้มีผลงานอะไรฝากไหม
ไม่มี
โอเคกากเกินบาย
มีแค่คอมเมนต์เท่านั้นแหละ
บายจริงๆละโอเคไปละ subscribe ตัวด้วยละ